เป็นประจำทุกปีเอากล่าวคำทักทายสวัสดีพี่น้องค่ะ
สวัสดีครับ
ธรรมดาละเอียย
ไอ้หยังล่ะคะ
เดินทางสะดวกได้ปีนี้ประเทศทางแล้วแล้ว
เฮ็ดแล้วแล้ว
เออ
เอาปีการก็บอกยังไง
ปีกายดีเด้สิบนาบอกขอสอเก้านี่เด้
เออ
เฮ็ดทาง
เร็ว เร็วไปลาปีเนี่ย
แล้วแล้วค่ะแล้วแล้วแต่ว่ามีเหตุการณ์ไม่ไม่อีกนะคะ
นี่ไม่ยังระบาดเนี่ย
เอาฟ้อนบวงสรวงเพิ่นฟ้อนไปเถอะ
เอาผ่านไปแล้วล่าสุดผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดี
เกียบบ่ได้ฟ้อนค่ะ
เกิดหยังขึ้นคะ
เสียงกันเลียงเพลงบ่ตายจากย่างนะคะ
มึงไปได้ขอมูลมันใส่
ฉัน ฉันก็บ่ได้มาฟ้อนน้ำเขาดอกค่ะ
เอามันคือส่งยากแต่สัน
แต่ว่าห่างเถียงซอยเขามมวนยีหลีค่ะ
มันฟาดเพียงไหนล่ะ มันฟาดเพียงไหน
จัก
นั่น <laughs> สูนี่เนาะ
นั่นแล้ว เอาปีนี้ หลายขึ้น น้ำกัน
อ่ะ
เออ
เมื่อคืนนี่คำผุนรวมมิตร
หลายรูปแบบการแสดงสับเปลี่ยนกันมาก
จะอ่อนงานไหมเมืองขอนแก่น
ดีแต่ปีนี้เขามารุ่นมู
ไม่อย่างที่ดี
เออหมอลำมาขี่บ่เหี่ยวเสด็จผู้บ่เหม็นสาบอหย่างเลย
โอ้ย
โอ้ยอย่ามามึงยางมาทางโรงพักเบิ้ง
ไปยังอ่ะ
เหยียดเหี่ยวคืออย่างนี้
ไป ไปยังโรงพัก
เอาเอารถไปจอด
มึงมีพิรุษนะครับ
ดีใจยุปีนี้สวะอันสวะสว่าง
เออ
เพิ่นง่ายสโนน้อยเลี้ยงงามหนีออกไปเบิดแล้ว เป็นไม่ลายว่าสั่นถอไป
ง่ายกะสร้างต่อ
ไปยังอ่ะ
ไม่หยัง
ง่ายเฮี้ยนดอกก็เอาเต้นมากลางทับคือเก่าละนั่น
เอายังมือเว้นมันฮอน
มันไม่บอกอยู่
นะ
มันฮอน
ก็ก็มาปลูกต้นไม้หั่น
หมอลำกับเบิงฟรี่คอนเสิร์ตเบิงฟรี่
เออ
ยางงานกับยางฟรี่
จ้า
เออ
แต่ว่าขี่เป็นหยังจังเสียเงินแท้คะ
มึงไงมันมีรายได้จากหม่องนี่ล่ะ
เป็นหยังจะบ้าเมื่อความสะดวกนี่
เอาอีปลอบมึงเวลาจ้างมาดูดพักก็ไม่ได้ดูดฟรีได้ล่ะ
เออเออ
เอามากับเมียนยูจังมือเขาทองเสียมือนี่กูสี่สิบบาทแล้วดิเขาห้องน้ำ
สตี้กูเห็นเหี่ยวหยัก
ไปยัง
หกสิบแล้ว
มันเก็บรอบมาจากบาทมาเนี่ย
อาตมาดีเด้ห้องน้ำอยู่ขอนแก่นนี่เพิ่นว่าแปลกคือจังห้องน้ำทั้งภาคกลางเที่ยวไปมา
ดีหม่องไหนขอนแก่นบ้านเฮา
เอาสัมภาษณ์ว่ามันกูไปหาหมอเนาะ
เอาเฮ็ดได้ล่ะ
อาจะทำอะไรบ้างคะ อาอาบน้ำเฉยๆหรือว่าขี้ด้วยพะนะ
เออเออเออ
แม่ถ้าเกิดกูตรวจความผิดก็ดอกมาเสียเงินตืมติกูว่า
อุ้ยเพิ่นคิดมันนั่นที่ห้องน้ำเลยเนี่ย
เอาคิดไปนั่นไล่เอาสุบาทผุนแล้วเนาะ
มาอาบน้ำกระถาม
อาบน้ำกระถาม
เข้าห้องน้ำก็อีกราคาหนึ่ง
แมน
ตดก็อีกราคาหนึ่ง
ตรวจก็เลยได้มาเสียเพิ่มอีกห้าบาท
โอ้ยมันก็บอกบาปคนไทยเนาะ
เมืองขอนแก่นเมืองดอกคูณเสียงแค้นดินแดนหมอลำ
ค่ะ
ครับ
จ้ะแต่ว่าหางลำได้บ่แจ้งค่ะจะน้อยกับเศร้านะคะ
อะธรรมดาละดีแล้วมันได้เรียนนะนะ
เออฝากถึงผู้นำสะดอก
แน่มึงบอกถึงทีเด้อ
เออปากเพิ่นอีกแล้วแน่
เอาอีพอลอกไหมเอามึงจะยังหนีจากกูไหมล่ะ
ผู้น้ำใสผู้น้ำใส
เออ
เอาผู้นำจังหวัดขอนแก่นเฮานี่ล่ะ
เออบอก
สนับสนุนผลักดันซ้อยกันให้หมอลำเมืองขอนแก่นได้ล่ำแจ้งแน่
เออ
อ่า
เอองานไหมนี่ปีละเทีย
เอาค่ะพี่น้องเห็นด้วยปรบมือสวดๆเลยค่ะ
อันนี้บ้านเจ้าของเมืองหมอลำคักๆสิมาเลิกเที่ยงคืนหรืออยากอายจังหวัดอื่นมาแต่จังงั้นนะคะ
แค่นแล้ว เพิ่นนอนหลับบ่เนาะผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ
มึงเยอะบอก
เอาจะสี่สาย
อาจจะได้ไร
จังล่ะ
ถ้าพี่น้องมวน
เออผ้าพี่ผ้าน้องมวนปกติแล้วช่วงนี้ที่เป็นช่วงตลก
จ้า
เออหมอลำผ่านมาหลายคืนวงเฮายันเล่นละคนมาหัวกันเลยร้องเพลงแทน
พี่น้องเมื่อยหัวแล้ว
เจ๊น้ำรถตู้ซิ่งเด้อค่ะ
คือได้งานตัวละเจ้
ย่านพี่น้องจำว่าได้ ปฏิเข้าใจว่าเป้ารัศมีบ่แม่นได้คน
ว้าย
แม่มึงเตี้ยคนละวง
เดี๋ยวเดี๋ยวลาเป็นอย่างมึงคืออย่างพี่น้องจับมึงมาเลยมึงก็คือเก่าอยู่ดิ
เอาปีนี้ลงตัวหลายค่ะ
โอ้จอยไปเฮ็ดอหย่างมากคือจอยเดี๋ยวป่วยจิว่าสบายได้จังไหน
โอ้ยสี่ปากจักบาทตะดอก
เป็นหยังสนะ
ไปตัดกับพ่อมา
ตัดกระเพาะ
รักษาโรคไข้ปีนี้ลงโตปีหน้าลงวงค่ะ
เอาเจนามผ่านไปแล้วนี่ผู้นี้มาจากไหน
ใช่
อ้าววาเลนไทน์กับมา
ตา มาเป็นวาเลนไทน์
ไหน
เป็นอย่างตา เจ้าค่ะแม่ค่ะแม่กระพุ่นหัวกระสุน สุดก็ไม่ได้ตัดเด้
เออ
เราหนังวาวไปหันมาตีกัน
ว้าย
โอ้ยเบิ่งไล่ใดกับเพื่อนแล้วเนาะ
เป็นอย่างพี่
เบิ่งไล่ใดกับบ่ข้ามคือเก่าเว้ย
เอา
อย่าว่าเด้อแต่งหน้าเบาๆเด้อ
อุ้ยอุ้ยนึกว่าโกนหนวดเลย
แม
เออแน่
่
จะบอกตาแมวแม่เจ้าของยางอาซากอยู่
ศิลปิน ศิลปินตลกงานโคบทุกคน
เออ
เออเออ
ผู้ลางคนพี่น้องปฏิถามหาพ่อจิ๋ว
เออแล้วไปใส่ล่ะ เอา
เอาไปยัง
โอ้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 เอาแล้วไปยังล่ะสู สูคือบ่พี่น้องฟังสูให้เห็นยังด้วยเนี่ย
บอกเพิ่น
แต่ว่าอยากบอกอาย
เป็นได้ไหนเอวัน
ล่าสุดบางเรื่องนี่
เออ
โอ้ยเนาะ
ไปขึ้นไปเห็นจังๆเลย
เป็นยังไงล่ะ
นอนอยู่ทั้งเวทีทั้งหลังเนี่ย
แล้วว่าสบายแล้วเป็นไข่
เรามาเตือน
อ่ะ
ปลูกแล้วเด้มาตลูกเลย
แล้วมาได้เตยน้ำมู
แล้วมันขึ้นมาเตยน้ำมู
เอาเตยสนะเอาสนะไอเบสก้อนมือนี่เนาะเริ่มจาก
เดี๋ยวเขาบอกหมดทุกคนแล้วผู้ชายเขาบอกว่าน้ำมูเนี่ยเนี่ยตีเลยจะไหน
เรามีมัน
เอาบ่บอกก็ได้ดอกเพิ่นหัวขวัญคณะอื่นมาคักแล้วล่ะ ไปจวดเลย
อาจารย์เริ่มจากมาล่ำเบสกิเลสหลายกันแล้วกันมื่อนี้เนาะ
โอ้ยเพียนนามสกุลไหนเนี่ยเว้ย
กิเลสดีละอย่าเอากิเลสเนาะเออ ว่าหลุดตัวพระเจ้าอยู่ไม่ได้หลอกเพลงน้ำมูได้เหมือนเนาะ
เอาวันนี้เวลาหน่อยนะคะช่วงนี้ให้เงินได้นะคะ
ไม่สบายดีให้เนาะ
เสียทีคนรักที่จริงใจ เมื่อวันใหม่จะได้รวมแรงกัน นอนคนตักสายรักสายสัมพันธ์สู้มาด้วยกันลำบากยากจน หาพี่ไม่พักที่รักยาจะมันละรนรักใจจะจนแต่ก็ทนสู้กัน สมฟังมาผสมฟังมาให้บอกเลยสัตว์เสือจับมือกันขนาดแทนอยู่หักหลัง โอ้เรื่องไอ้ก็เป็นไปพังที่หันแต่เธอไงยิบบอกนอนสะนองไปบ้านบอกปัญหาที่ท่านนะเขามาเอาสู่ฟัง องค์พระรามเรียนตามนางพระราติดตามนางสีดาในดงป่าทรมานหนังสือที่เคยเรียนรามเกียรติ์ที่เก่าค้างรักแท้นั้นก็จาและจนพบห่างกันสมใจ แต่ก่อนมันก็งามดูสวยงามมีไม่ใหญ่ พระรามพักกันไปตัดลมไม้ลงกันเลยธิดาสุดที่รักตอนนตักจนนักเชยทานเอจนล่วงเลยถึงฟ้าสางสว่างตารักษาจึงโลกเห็นนางพรหมยิ่งสงสารเห็นว่ารอนานกลางช่างเกรงใจถึงแม้สองยิ่งขึ้นฟ้าบนเมฆามีเมฆเล็กเป็นฝนลงตะไดตกตาใบบาง เป็นเต้าคงอะไรสังสองใหญ่เรือใบลอยลอยแล้วอีกก็มาเสื้อว่าลายไม่ว่านิทานเสื้อว่าลายไม่ว่านิทานมาแค่ปันบ่กันหักสีกันออกลมละซอยเดินมาสู่กงพี่สิเคือพากงให้นอนให้อุ่นกายนอนนอนนอนน้องเอ๋ยอย่าได้อาพรอยากกอดนอนอยากกอดให้บรรหารสู้เถิดน้องพระพระวตาสาดลงมาผู้บนน้ำพาจากกาคงไม่หาเดินทาง มันมีอะไรที่ว่าใจไฟเจ้าอยู่บนคำมือสู้บนว่างกระเทตรงในห้องทะเลหักเจ้าเลจะมันแพ้กับอายนอนสบายหลับตาสนอง อย่ามองหัวใจ ถ้ามี อาย
น้องเอ็มออยศรีสารคามนำสู่พี่น้องฟังครับกับงานกลอนลำที่มีชื่อว่า
อกหักเพราะรักเกมอขอ
ครั้งหนึ่งซาบซึ้งถึงดวงชีวาผ่านมาเป็นเวลาหลายปียอมแพ้เขาแน่นอนเราเรนีดวงเรนีชอบจำระกำชีวาดูไม่รู้ความเจ้าชู้ของผู้ชายรักวุ่นละวายจิตใจมานานไม่รู้จะหาได้ได้ปานมันดาวดานร้อนรุ่มเป็นไฟ ตกลงได้หัวใจของยิ่งมาแน่นิ่งหากครูอดสู้ศกเศร้าเขานี่จังได้ ตัดใจลืมเขาเสียเถิดเรา มัวเมารักเขาคงไม่ดีลืมนิดลืมหน่อยแต่ละปี หลายทีคงจะลืมไปเลยฉันรักคนไม่อาจวนหรอกน้องพี่เอ๋ยมาคิดดูชายเจ้าชู้ก็คงไม่เฉยลืมเสียคำเขาเอ่ยปล่อยตามเลยเหมือนกาลเวลา ฆ่าก็ตายเองแน่ๆเขาบอกฆ่าก็ตายเองแน่ๆรักและแพ้ปากเบาแต่ใจเจ้าบ่ นำ เขาคำรำพันออดอ่อยใจเราดวงน้อยล่องลอยคอยตามไม่เคยเนื้อไม่เคยคิดรักเราต้องห้ามพ่อแม่ตักเตือนก็ตามท่านประนามต้องทนยินยอมรักเอ่ยรักเราต้องเศร้ารักของเราเขาจึงเปิดเผยที่ในใจชายคนนั้นเขาคือกระเทยลวง